ไปต่อให้ต่อให้เข้ามาเข้ามา
นั่นน่ะนั่นน่ะอุ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ
สวัสดีครับวันนี้เจอไข่มิวสิกนะครับแล้วก็ทีมงานยังทั้งเพนะครับ วันนี้เรามานั่งกันที่ เมรุเก่านะครับหรือว่าเป็นที่เผาศพเก่า
อะไร
คนก้อนเคยมาทิ้งแล้วครับ
อุ้ยอุ้ย
ไอ้นี่
สักเลย ต้นเลย
คน
คนลุกเลยนี่ต้นเลย
คนก่อนเคยมาทิ้งแล้วก็วิ่งกันป่านี้นี่ ก้มแรงยิงกันตรงนี้ครับ ก็เลยลองมานั่งกันเลยทัก
5 นาที
เอาเกมว่าเกมไว้กันแล้วกันนะครับทำไม่ไว้ก็เดี๋ยว ก็อยู่กันก่อน นะครับ ตรงนี้ก็ น่ากลัดตรงๆนะครับน่ากลัด นี่ทุกคนก็ที่มากันก็กล้าทั้งปี
ตอนแรกยังทั้งเป้อันนี้ก็ทั้งเป้
เฮ้ย เฮ้ย อะไรที่ข้างในไปอ่ะ
ก็
โอ้ย
นะครับเดี๋ยวผมนั่งช่วยๆเลยนิ่งๆเลย คนของที่มาก็วิ่งกันตามที่เม็ดครับ
วิ่งทางใครทางมันเลย
วันนี้
นี่ก็เยี่ยนแล้วครับตรงนี้เป็นประสบเขา นานมาแล้วนานมาแล้วนะครับ เคย
เลี้ยวลงก่อน
มีคนเห็นมากมาย นี่ก็ลงมากันก็
อะไร เดี๋ยว
วิ่งกันผ่านที่เม็ดนะครับ
จบตักแล้ว
ตอนนี้อย่าวิ่งนะครับวันนี้ไม่วิ่งกันเพราะว่าผมเจ็บขานะครับวิ่งไม่ทัน วิ่งนี่ไม่ทัน
เด็กมันวิ่งได้แหละ
เด็กอย่าวิ่งถึงคนใหญ่ไม่เอาครับ
วันนี้ไม่มาคนนึงอะ
ก็คือ
เชี่ยว
วันนี้สมา
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ตักเลยตักเลย
โลก วันเดิม
ดู
โอ้เรียบ เฮ้ย
วันนี้เราก็สมาชิกไปหนึ่งคนนะครับน้องตันติดภารกิจไปโรงเรียนนะครับไปโรงเรียน เหลือแต่พวกเราเนี่ย น้องนั่งเล่ เดี๋ยวนั่งเงียบไปเลยนะครับเพื่อเจอ ได้ยินเสียงอะไรมั้งนะครับ
ถ้าได้ยินเสียงอย่าวิ่งนะ
เราวิ่งอย่าวิ่ง
วิ่งไม่ทัน
อย่า
วิ่ง
โอ้แบบนี่หลังหมุนไม้
มา
ก็อย่านั่งมันไม้นะครับต้องเจ็บ
อันตรายทำ
เจ็บก้า
ปิดไฟกับผม
ปิดไฟปิดไฟ
ตอนนี้ อากาศหนาวมาก นี่ถ้าคือวิ่งนี่คือวิ่งยากมากกว่า คำเพลงเลย ถึงเลย อะไรไง
ตรงนี้ก็น่าคาดนะครับน่าคาด
เราก็ไม่ได้เราก็ เพียงจะได้
น่าคาดว่าที่บนคนที่ป้าผ่านมานะครับผม โอ้บนคนพุ่มกระอิน
ฆ่าคน
เธอที่เก้าแกตรงนี้ครับแกวิ่ง
เฮ้ย อย่าลาว
ของเล่นเหมือนก้อนแต่ไม่รู้ว่า
มันไม่ดี
ตาควาดไม้
น่าจะต่างความนะ
อืม
น้องตันนะครับน้องตันเป็นคนนี้ ตันเอ็นมาร์คคือนั้นนะครับ
เราหลักหนองไหม
ก็มีเส้นดีอ่ะ
เราอยากหนองไหม
แต่คืนนี้มันเล่นอะไรมั่งนะครับมันเล่นเชื่ออะไรมั่งเดี๋ยวผมนั่งกันเลย เรื่อยๆนะครับ
ถ้าเราไม่ได้เราพอ
ที่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีใครเดินผ่านนะครับเพราะว่า ช่วงกลางคืนนะครับกลางวันก็มีมั่งคนมาเที่ยวห้า
ลาว
ของกิน มีของกินมากนั้นนะครับ กลางคืนก็แต่จะไม่มีใครเหยียบยางมาเลยนะครับ ว่าน่าคลาด พวกเราเนี่ยครับเดี๋ยวกล้ากัน คลาดไหมครับ
ก็ครับ
ฆ่ากัน
ถ้ากับ
ไม่เหมือนทูน อ๋อ
อยากนะ ไม่ดี นะ
เวลาคนนี้ทำ
ทำบุญ
ไม่รู้
เดี๋ยวนั่งไปเรื่อยนะครับนั่งไปเรื่อย ถ้าไม่มีอะไรก็นั่งไปเรื่อยแต่ว่าจะมีอะไรหนูเราก็ไปกัน เรากับตาใต้ครับ ชอบไหม
ชอบครับ
ชอบตาใต้เหรอ
ไม่ครับ ไม่ใช่ชอบตาได้ครับชอบทำคลิปครับ
ข้างล่างนี่ก็เป็นป้านะครับเป็นป้าเป็นนี่ ตรงนี้เครื่องต้มกำนะครับต้มกำ
คือเจ้าหญิงนี่ก็คือต้มกำแกง แค่เดียว
เฮ้ยเฮ้ยตักเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้เสียงเริ่มมาแล้วนะครับเสียงเริ่มมาแล้ว
เฮ้ย
ไม่ไหวละ
เฮ้ย
อะไรอะไร
เฮ้ย
มันคืออะไร ไอ้ตาอะไรมา
เฮ้ย
อะไรเดี๋ยวก็บ้านเลยนะ
เฮ้ย
อย่าเลื่อนนะ
ไปเลย อย่าร้องหัวใจนะ
ปิดปิดปิด
โอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียด
ตอนนี้เริ่มมีอะไรแปลกๆเลยนะครับ
อย่าเบียดตะบันลูก
ไอ้ตูน
มาอีกแล้วครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ตักเลยตักเลย เคเคด้วยตักเลย
โอ้ย
ไอ้
โง่ย
อ๋อ
อย่าร้องไปตูน
ทรงเลยเลย ยิงอ้อยวันว่าแค่อย่างนี้
เฮ้ย
ขอโทษ
นั่งลงนั่ง อย่าวิ่งห้องนี้ อย่าวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้มันรู้เรื่องอะไรเลยนะครับ
เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ อีกสักเดี๋ยวนะว่าจะมาเรื่อยๆเริ่มมามากแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้วะ
เสียง
ตาใครเจ็บ
เสียงนะครับ
ไม่วิ่ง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 
แม่ใจ
วิ่งก็จะพ่อเลยวิ่งบูเรือ
นั่นไงเตรียมตาเร็ว เฮ้ยเฮ้ยไฟอะไรกัน
ไหน
เฮ้ยอย่างนี้กันนั่น
เฮ้ยวะ
เฮ้ยไฟอะไรวะ นั่นน่ะ
ส่งไฟเลยได้ไหมนี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เล็กดีมัน ไฟแดงๆ น้องก็บอก
มันเป็นแดงๆ
เออ
ไหนวะ
มันตรงกับต่างข้าวที่เรามา
อ๋อคิดว่า
ตี
ตอนนี้เสียงเงียบไปแล้วนะครับ ตอนนี้เสียงเงียบไปแล้ว หนูแจ้งอะไรเมื่อกี้เด้งๆ
กลอง
กอง
พอไม่เห็นนะครับ
กองน่าจะยับไม่ได้อ่ะพอมาตั้ง
เปิดไฟเลยนะเดี๋ยวนะ จัดกับไฟนี่เดี๋ยว ทิ้งไฟแดงๆนะ
เออ
ตึงแบบ เหมือนกำลังจะเดินเข้ามานี่หนวดจริง
แต่พอเห็นหมดแล้วมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดได้ปะ
เฮ้ย เฮ้ย
นั่น นั่น
เปิดได้ปะ
นั่น
ว่าใจเย็น
นั่น
อย่าวิ่ง
ตัดกับไฟนี่ตัวเดียวนี่
อย่าวิ่งล้มตาใครเลย
ไม่วิ่งนะกูหนังโกตาไข่เพื่อนหนังโกตาไข่นี่เลย มันไปไหนแม่เนาะจ้ะ
เหรอ
มาแม่หนังโรงอยู่นี่ ช่วยที่ช่วยที่
เปิดได้ปะ
ไฟแดงๆนั่นน่ะนั่นน่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนั่นน่ะ
เฮ้ย
เล่นไหนไม่เล่น
เราอยากเล่นมันโกงเขา
อย่าเต้น
หรือว่ากระซื้อวะ
กระสู้แต่เดี๋ยวรู้จักไอ้เนี่ยกระสู้เยอะเราเล่นตุบแล้วนี่
เฮ้ย เฮ้ย ว่าไม่มีไม่รู้
ไม่มีแล้ว
เคยว่า บุญแต่สีดีก้าไม่มีไฟใช่สีแดงไง
มัน
เราก้าวใส่เสื้อสีนะ
สีว้าว
สีนี้ เออสีว่าถ้าก้าวทนกับเสื้อมันก็น่าไม่ได้มันต้องเห็นสีฟ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เสียงนี่เสียงนี่เสียง
มันจะวิ่งก็ไปสัก
ซื้อไปเลยเฮ้ เดี๋ยวมาเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาอีกมากไหม
ทุงอย่าเบียดเลย
เสียงมัน
เออเออเบียดอันดีเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรเฮ้ย
เฮ้ย
ไปต่อให้ต่อให้เข้ามาเข้ามา
นั่นน่ะนั่นน่ะเฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ
ฮะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไม่
เดี๋ยวเราเข้าวันนั่น
อืม นั่นน่ะตรงนั้นใช่นั่นแหละ
อย่าท้อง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 
ลังต้องมาวัน
จริงจริงแต่เฮ้ย
มัน
เดี๋ยวแกนี่ก่อนนะแกนี่ก่อนเดี๋ยวผมไปปิด
ไม่
ตะ
หรอกครับ
ตะไ
ไม่วิ่งไม่วิ่งวิ่งแกนี่ก่อนแกนี่ก่อนครับเดี๋ยวผมเก็บของเก็บ
บ๊ายบายครับ
เฮ้ยมันเห็นใช่ไหมมันเอ้ย
ของก่อน เดี๋ยวเก็บของก่อนแกนี่ก่อนนะครับแกนี่ก่อนนะครับลาไปครับแกนี่ก่อนนะครับแกนี่ก่อน